สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับพาพี่พาน้องมากินครับส้มงัวพี่น้องส้มงัวส้มใบตองครับจากที่ส้มใบตองอีหลีหรือว่าจะเป็นส้มงัวใหญ่เอ้ามาเบิ่งกันครับส้มงัวห่อละสิบบาททางบ้านพ่อดำพี่น้องอืม เพิ่นสิใส่ยางกระติ้วแดงครับส้มงัวห่อละสิบบาท คำว่าส้มหมูสิเป็นยางกระติ้วขาวพี่น้องเฮา อืม เอาแบบพอดีกำลังเป็นเลยครับ แกกินไปเทื่อละห่อโอ้คุ้มค่าอยู่พี่น้อง ห่อละสิบบาท ห่อใหญ่เติบนะครับ แซ่บๆครับแกมกับบักพริกลูกโดดกระเทียมนี่ครับ อืมแขนอันตันเลย มาบัวลายใหญ่ห้างครับ บรรยากาศสีลมๆ ทางทงไฮทงนาเฮา อืมมักพริกลูกโดดมักพริก มักพริกจังหวัดเอิญมักพริกขี้หนูครับ แซ่บๆเห็ดคำตุยๆจักหน่อยครับ <laughs> คำตุยๆ คำ คำละอันรถนี่ อืม อยากมักพริกจังเอากระเทียมลงน้ำกลนครับ อืม อืม แกมมักผิดโอ้ มักพริกพรำจวดแท้พี่น้อง เผ็ดขนาด อันละสองคำพอดีครับพอดีแซ่บ เบิ่งแคนอันตัน อืม ใส่คำแรกรู้เรื่องเลยพริก พริกบานครับจวด อืม พริกหอมขึ้นหูดังเลยพี่น้อง จวดหลาย เมนูแซ่บๆไม่ง่ายครับ อืม ปกติจะมากินกับแจ่วขมครับ มื้อนี้เอามาแกะมาพริกอย่างเดียวเลย กับกระเทียม ก็กินกับข้าวดีพอดีเลยครับ สมพอดี ตาอยากเผ็ดจักหน่อย <laughs> นี่ ซูชิไปเลย อืม เห็นว่าหน่วยเขียวๆนี่เผ็ดนะพี่น้อง คำแรกเต็มหน่วย รู้จักวางสุดเลย <laughs> ห่อละห่อละสองคำ อืม บ่ใส่เต็มหน่วยนะครับ ทำตาพาหน่วยเลยพี่น้องนี่เอาพอดี บรรยากาศสีลมๆครับทางทุ่งนา อืม จวดบักพริกพี่น้อง <laughs> เอาพอดีงามครับ ทำโปรแกรมพริกหน่วยมันผัดบ่แม่นพี่น้อง สมงัวแกมมักพริกหน่วยหน่วยเขียวๆนี่ครับมันสิหอม ให้มีรสชาติเผ็ดจักหน่อย หรือว่าเผ็ดแห้งแล้วแต่ผู้มักครับ ทางพ่อดำนี่ก็ว่ามันจวดแล้วพี่น้อง อืม ส้มห่อสิบบาท พูดนะ ทางแคนอันตันนะท่านใดสนใจครับทักทายเข้ามาใต้คอมเมนต์ก็ดี อืม เอา ทางเข้าเฮานี่อิ่มแล้วพี่น้องเลย มาแสบๆทางสมงัว <laughs> อืม บอกไว้ก่อนของแท้แน่นอน กัดเข้าไปฟังเข้าไป คนกับลูกพ่อคน มันเผ็ด <laughs> อืม น้องบางคนเคยถามมา มันเผ็ด กินแกมเผ็ดยังครับมันเข้ากันครับ แซ่บคูณสองพี่น้องแซ่บ ซ้ำสมงัวนี่ก็แซ่บซ้ำหนึ่งครับ ลำจีกเบิ่ง สีงามเลย สมงัว ใส่เป็นเนื้อ ฝักครับ เวลาเอามากิน ผู้เฒ่าก็กินได้พี่น้อง บ่แม่นส้มตอนครับส้มฟักนะ อืม เอา แซ่บๆจวดๆครับมื้อนี้ส้ม ใบตองห่อใหญ่ๆแกมมักพริกบานเบิ่ง ทั้งหอมบ่ให้เว้าพี่น้องกัดเข้าไปได้หินฮอดหูดังคือกันครับ <laughs> เอา ท่านใดสนใจครับเป็นส้มห่อใบตองห่อน้อยครับมื้อนี้บ่แม่นห่อใหญ่ ห่อพอดี สองคำเบิดพอดีแซ่บครับแกมมักพริกแหน่ แกมกระเทียมแหน่ถ้าบ่ได้บักทั่วมื้อนี้โอ้พอแห้งพี่น้องเอ้ยเผ็ดหลายครับเอ้าขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาที่เข้ามา กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเป็นกำลังแรงอกแรงใจครับโอ้บ่ได้ลงมาทุ่งนาแต่หึงพี่น้อง ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ฝนตกบางยานี่บ่ได้ค่อยได้ลงมาเลยเอ้าขอบบุญขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อพี่น้องท่านใดสนใจครับสามารถ ใต้คอมเมนต์พอดำเข้ามาได้ แล้วพี่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กับขอบขอขอบบุญขอบคุณ หลายๆครับสำหรับวันนี้ครับผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ อื้อหือ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ